สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ช่องสงกรานต์พารวย จะมาพามาตามแนวทางของคุณยายออนสานะคะ คุณยายออนสาเพิ่นก็ให้มาสองงวด แต่ก็บ่เข้าเนาะค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง มันเป็นแค่แนวทางนะคะ แค่แนวทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าบูลลี่กันเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ตามก็อาจจะออกของเพิ่นนะพี่น้อง ก็เลยต้องมาตาม เพราะว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันแล้ว แล้วก็ฝันให้ตีเอาว่าซั่นเนาะค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อให้ช่องสงกรานต์พารวยจะไปหาแนวทางดีๆ มาให้เอฟซีเนาะค่ะพี่น้อง หาโชคหาลาภมาให้เอฟซี เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กะมาไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายออนสานะคะ สวัสดีค่ะ
ชุดเอา
กะอยากมาตามแนวทางอีกเนาะค่ะ อยากให้แก้มือให้เอฟซีเนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่าได้ยินว่าฝันแล้ว แต่ว่าอยากถามคุณยายว่าถืกบ่งวดก่อนนี่ คุณยายได้บ่
ได้อยู่
อ๋อ
ได้ 09
ได้ 09 อยู่
งวดก่อนก็ได้ 79 งวดคือไป
คือบ่บอก 09 งวดวังหัน
จัก บ่มีผู้ซื้อนำ
บัดซื้อมันถืกอยู่ เออ
มีผู้ซื้อนำเด้ แต่อยากหัวบ่
บ่มีผู้ซื้อ พ่อใหญ่เอิก
บ่
ไปเอาแท้ๆ ก็บ่ซื้อติ
บ่
90 น่ะ
บ่มีผู้มัก
เออ
อีกว่ามันก็ซื้อแต่เลขมัน
เออ ไปมักหลักแปดหลาย
แต่ยายซื้อคนเดียว
แต่ยายซื้อ บัดนี้ยายน่ะ ถืกมาอยู่ซุงวด แต่ว่าหันบอกทางช่องบ่ถืกเนาะพี่น้อง มันก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใด แม่นอยู่ คือว่าล่ะเนาะ แต่ว่าบัดนี้คุณยายได้ฝันแล้วไปบัดนี้
ฝันแล้ว ฝันว่าได้เอามือล่ะไปตีอีปูล่ะ
เอามือไปตีอีปู
อีปูก็แตก
อ๋อ
แตกมันสิเป็นไง
ตีอีปูแตก สิไปคุบมันติ
เออ สิไปเอามือไปคุบมันสิแหม บัดนี้อันไข่มันเอามันมันแตก
จ้า
ยายเลยเอามือไป
เออ ไป ไปแต้ม
เออ อีนางหากสิออก เขาบอกว่า
<laughs>
อีปูดิบ
อีปูดิบ <laughs> เอามือไปแตะ
เออ
มาใส่ปาก
เออ ก็เลยว่า
มือนิ้วเดียวติ
สอนให้อีนางฟังมือนิ้วเดียว
มือนิ้วเดียว เอาไปแตะมาใส่ปาก
ก็เลย
อันคุณยายตีบ่นี่ อันมือนิ้วเดียวไปแตะมาใส่ปาก คุณยายตีบ่
บ่ตีแล้ว มีแต่สอนให้ลูกฟัง
เออ บ่ตีบัดนี้
บ่
บาดนี้ทางช่องแอดก็จะตีให้ ปลากับแปด มือนิ้วหนึ่งมาแตะ
เออ
81 นำเนาะ
สิแม่น
<laughs> ตีเอาพี่น้อง เออ ตีเอาความฝันคุณยายก่อน เอา 81 ไว้ก่อน
เออ
แต่บัดนี้สิถามคุณยายว่าคุณยายตีตัวใดให้นี่บัดนี้ เอา
ก็บ่ตีแล้ว
หืม ตีตัวใดว่าเอามือไปคุบปูแหม ก็ต้องตีดิ เอามือคุบปู มือห้าบ่
มือก็ห้าเนาะ มือห้านิ้วแหม
ปูก็แปดอีกบ่
ไปคุบมันจั่งซี้แหม ปูก็แปด
เออ
มีแปดขาติ
ปูก็แปดอยู่แล้ว แม่นบ่มีแปดขา มันก็นำ
แม่น แปด 58 โลด เอ้า
เอา ตีแปด 58 85
เออ
แล้วแต่เพิ่นสิกลับเอา แม่นบ่ 85 เนาะ
คักๆ ล่ะ
อันนี้คือตี อันนี้เอามือต่อยปากซะไป
ต่อยปาก
ก็เลยเป็น 81
เออ
ตีแล้วก็เป็น 85
เอามือไปแปะไข่มันเนาะ เอาอันมันแหม ก็เลยว่า
มาแตะ
แปะดินก็บ่ ก็เลยสอนอีนางฟังอยู่มื้อเช้า
มือแตะปากดอกนี่ เออ แตะปาก
ฝันอีหยังคือฝันจังซั่น ผู้ลูกสาวเลยว่า
อันตัวนี้จังปู คุบปูซะ อันนี้
ปู
เอามือคุบปูนี่
ปูแล้วมันเลยแตก บาดแหมมันบาด
เออ เอามือคุบปู มือไปจับปูวางสิซะ
ก็เลย
มือจับปู
ยายเลยว่า มันสิไม่มีหาอยู่ดีนั่น เออ
มือคุบปู มือจับปู อ่ะ อย่าฟ้าวนั่ง อย่าฟ้าวนอน หันได้แล้ว บัดนี้สิถามเลขหลานนำอยู่ เลขหลานคุณยายตัวใด เอาบัดนี้
ว่า 56
โอ้ เลขหลานนี่ 56 56 เลขหลานพี่น้องบัดนี้ เออ โอ้ยเนาะ จังซี่แล้ว เขียนผิดเขียนถูกล่ะ เลขหลาน เลขหลานคือ 56 อ๋อ เอาบัดนี้จะสรุปเนาะ
เออ
เอา เลขหลาน 56 แต่ว่าคุณยายมักตัวใดบัดนี้ คุณยายมัก 81 85
เออ
มักตัวใด
คุณยายก็มัก 58 ล่ะ
ไปกลับเอาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือให้เพิ่นกลับเอา
มันตกมือก่อนแหม
เออ
ตกก่อนแหม
เอาก็จะสรุปเนาะค่ะ คลิปสั้นๆ ค่ะพี่น้อง สรุปให้เอฟซีเพิ่นก่อน นี่ค่ะ คือคุณยายเพิ่น คุณยายออนสา เพิ่นฝันว่าเอามือไปแตะปากเนาะ คุบอีปูแล้วเอามือไปแตะปาก ก็เลยตีให้เพิ่น 81 ค่ะพี่น้อง 85 นี่คือเพิ่นเอามือไปคุบปูก่อน
สะออนไข่มันแหม สะออน
เออ เอามือไปคุบปู มือก็ 5 นิ้ว
อีนางเลยว่าเป็น
ปูก็แปดเนาะ ปูก็แปด ก็เลยตี 85 เนาะค่ะ
สอนให้อีนางฟัง
เลขหลานเพิ่นก็ 56 ว่าซั่นพี่น้อง
กิน
ก็ลองเบิ่งอีกเนาะค่ะ
ก็เป็นเป้าตัว
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เลขจะเข้าจะหลุดก็เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ซื้อไว้แน่
งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ กะงวดนี้ขอแก้มือเนาะ คุณยายเนาะ นี่ล่ะค่ะ ตีเอาเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าเอฟซีทุกท่านทุกคนจะตีเอาในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันส่ำนั่นล่ะ คุณยายก็เลยนะคะ ก็ตีเอาก็ได้นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ขอให้โชคให้หมานนำกันกับคุณยายออนสานะคะ งวดนี้ก็เลย
โชค
ค่ะ
ห้าน่ะมันถืกคักๆล่ะ ห้านี่
ห้าถืกแล้วแม่นบ่
เออ
ห้าถืกแล้ว มีห้าคักๆ
มันเลยเอามือไปตบก่อนห้านี่
เออ ก็เว้าไปได้อีกอยู่ เออ เอามือไปตบก่อน แต่ว่าก็เขียนบ่ชัดปานใดดอก มือตบอีปูก่อน มันก็เป็น 85 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาอวยพรให้เพิ่นแหน่บาดนี้ งวดนี้งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 เนาะ
โอ้ย โชคโชค
ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันกับคุณยายออนสานะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาชมช่องน้อยๆของแม่สงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องน้อยๆ แหน่เด้อค่ะพี่น้อง
เข้าเนาะ เห็นบ่
ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ทางช่องก็ขอสวัสดีค่ะ
เลขอัน